สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะ ช่องของเราก็จะมาพูดถึง ใครไปไม่ได้เลยนะคะ ตอนนี้ค่ะก็คือนะคะ วง Babymonster ค่ะ เป็นข่าวคราวแวดวงบันเทิงของเกาหลีนะคะ ที่เรียกได้ว่า วง Babymonster เนี่ยประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามนะคะ และที่สำคัญก็คือมีสองสาวตัวแทนแห่งประเทศไทยนะคะ อยู่ในวงนี้ด้วยนั่นก็คือ น้องชิกิต้าแล้วก็น้องแพรพาริตานั่นเองนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าวันนี้เนี่ย แฟนคลับก็รอคอยนะคะ ให้มาถึงนั่นก็คือการแสดงไลฟ์สดของพวกเธอนะคะ ที่เรียกได้ว่า YG เนี่ยเขาได้ เรียกว่าขิงตัวใหญ่ๆนะคะ กับค่ายอื่นๆว่าเป็นการร้องสดแบบถือไมค์อะไรแบบนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่า เป็นการโชว์พลังเสียงของจริง ไม่มีการลิปซิงค์ใดๆอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือ ขิงแล้วขิงอีกนั่นเองนะคะ เพราะว่าน้องๆทุกคนเนี่ยมาด้วยความสามารถแล้วก็เสียงร้องที่เป็นเอกลักษณ์ แล้วก็เรียกได้ว่าใครได้ฟังเพลงที่น้องๆร้องสดเนี่ยนะคะ คือ มันมี ความเหมือนกินแผ่นเสียงเข้าไปอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าวันนี้เนี่ยแฟนคลับเนี่ยจะ react ยังไงนะคะ เกี่ยวกับการแสดงสดของพวกเธอในวันนี้ค่ะ แล้วก็มีการจัดงาน YG Select นะคะ ซึ่งเป็นงานแฟรนไชส์ของ YG นั่นเองค่ะ ก็เรียกได้ว่าพวกเธอเนี่ยนะคะ ได้ ทำให้แฟนคลับเนี่ยโดนตกกันไปเป็นแถวๆเลยนะคะ แต่ละคนก็ มี character ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะ แล้วก็ เรียกได้ว่าการแสดงสดเนี่ยนะคะ ผู้คนก็ต่างให้ความสนใจค่ะ เพราะว่าเป็นแบบถือไมค์ร้องไปด้วยเต้นไปด้วยคือทุกคนเนี่ยนะคะ เสียงดีมากๆ แล้วก็ เรียกได้ว่า ท่าเต้นนะคะ ก็ยังเป๊ะเหมือนเดิมอะไรแบบนี้ แล้วก็วันนี้คนโฟกัสที่ชุดของน้องๆกันนะคะ ว่าโอ้โห ชุดมันเท่มากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพลง Click Clack นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพลง Drip นะคะ คือมันลงตัวมันดูดีไปหมดเลยค่ะ แล้วก็ มีภาพของน้องๆนะคะ ที่แบบว่า1วันพันเหตุการณ์นะคะ ที่เรียกได้ว่าแฟนคลับเนี่ยเขาก็เอามาให้ดูกันนะคะ แล้วก็ แฟนคลับเนี่ยชมกันทั่วโลกเลยนะคะ ว่าทั้ง7คนเนี่ยคือโอ้โห แต่ละคนเนี่ย character แบบว่า กินกันไม่ลงจริงๆนะคะ แล้วก็ หนึ่งคนที่เป็นประเด็นใหญ่ๆเลยคือน้องชิกิต้านะคะ ซึ่ง เป็นน้องนุชคนสุดท้องในวงนะคะ ที่เรียกได้ว่าวันนี้เนี่ย เธอโชว์ สดได้ดีมากๆนะคะ จนคน พูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่คือแบบอายุของเด็ก 15 จริงๆหรอเธอเนี่ยเป็น ปีศาจเด็กน้อยที่เก่งสุดๆเลยนะคะ ในวงอะไรแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่าเต้น performance ของเธอ การเล่นหน้าเล่นตานะคะ คือชิกิต้าเนี่ยทำได้ดีมากๆ แล้วก็เป็นคนที่เรียกว่ามีเสน่ห์มากๆนะคะ แล้วก็น้องแพรพาริตาก็คือมีแต่คนเรียกว่าเธอเป็นเจ้าหญิงของวงนะคะ ซึ่งน้องแพรพาริตาเนี่ยก็คือน่ารักสุดๆเลยนะคะ และรวมถึงคนอื่นๆด้วยค่ะ member อีก 5 คนที่ไม่ใช่คนไทยนะคะ ก็ เรียกได้ว่าแฟนคลับเนี่ยชมกันแบบล้นหลามมากๆเลยค่ะ ว่าวันนี้น้องๆทำได้ดีมากนะคะ แล้วก็ บางคนเนี่ยนะคะ บอกว่าพวกเธอเนี่ยเป็นลูกสาวแห่งชาติไปแล้วนะคะทำไมแบบลูกสาวแห่งชาติวันนี้สวยทุกคนเลยนะคะ การ แต่งตัวนะคะ การ แสดงนะคะ การร้องสด แล้วก็เสียง high note ของอาฮยอนนะคะ ที่เรียกได้ว่าทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับเนี่ย ให้ความสนใจแล้วก็ชื่นชมนะคะ แล้วก็น้องๆทุกคนเนี่ยนะคะ คือซนกันจริงๆเลยนะคะ 1 วันพันเหตุการณ์ หลายๆคนเนี่ยนะคะ ก็ มีการนำอุปกรณ์แต่งตัวนะคะ ในงานแฟนมีตเนี่ยมาใส่ให้กับ เหล่าบรรดาแฟนคลับได้ดูนะคะ แต่ละคนก็น่ารักมุ้งมิ้งนะคะ มีการ แจก mini heart กันเองนะคะ อย่างในการแสดงเนี่ยชิกิต้าก็แอบหอมแก้มพี่ๆไปเบาๆนะคะ แบบซนมากๆเลยค่ะ แล้วก็เรียกได้ว่าการเปิดตัวนะคะ ของทั้งสองเพลงที่ร้องสดเนี่ยนะคะ คือเพลงคลิกคลักเนี่ยเปิดออกมาแบบ หล่อเท่มากๆเลยนะคะ ทุกคนแต่งตัวได้แบบ เลิศจริงๆนะคะ แล้วก็จากนั้นเนี่ยนะคะ ก็เป็นเพลง Drip นะคะ ที่แบบ สวยพร้อมตบจริงๆนะคะ คือแบบ feel แบบว่าอารมณ์แบบโหใครอย่ามามีเรื่องด้วยนะ อะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะ ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทั้ง 7 สาว Baby Monster ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ช่องของเราต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน